อย่างแรกเลยเนี่ยเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ครับนี่คือหน้าเว็บไซต์เลย นะครับก็จะเห็นราคาเช่ายอดคงเหลือ แล้วก็มีตะกร้าสำหรับการเช่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลือกชุดไทยทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือชุดไทยทั้งหมด แล้วก็มีเงื่อนไขการเช่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็สมัครสมาชิก นะครับ คนที่เช่าก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วก็ กดเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่แอดมินก่อนนะครับว่าแอดมินต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบเข้ามาแอดมินนะครับ ตอนนี้เราเข้าหน้าแอดมินแล้วนะครับหน้าแอดมินก็จะบอกว่ามีชุด ทั้งหมดกี่ชุด นะครับรายได้เท่าไหร่ว่างเท่าไหร่จองเท่าไหร่รายได้ต่อเดือนตอนนี้เท่าไหร่แล้ว นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจัดการชุดนะครับ เห็นไหมครับมีชุด ทั้งหมด4ชุดเห็นไหม4แบบให้เลือกนะครับแล้วแต่ละแบบเนี่ยมีคงเหลือเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ไซส์ อะไรบ้างนะครับ ต่อมาเราก็กดเพิ่มชุดได้ครับตรงนี้นะครับ ก็กดเพิ่มชุดเลือกไซส์นะครับ ราคาเช่ายอดคงเหลือรหัสชุด รหัสสินค้ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ กดเพิ่มสินค้าจากตัวนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเพิ่มชุดใหม่ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ใส่รหัสชุดเข้าไปครับเช่น TH นะครับ TH 06 นะครับแล้วก็ชื่อชุดว่า ชุดไทยประยุกต์ตะวันตกครับค่าเช่า 5,000 นะครับมีไซส์ L นะครับจำนวนเช่าก็คือมี1นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปนะครับแล้วก็ใส่รูปภาพโอเคผมใส่รูปภาพลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่รายละเอียดลงไปครับ ก็กดบันทึกข้อมูลครับ ใช่ไหมก็สามารถเพิ่มชุดใหม่เข้าไปได้นะครับแบบนี้ ต่อมาก็ ตรวจสอบสต็อกนะครับการเช่านะครับก็ยังไม่มีใครเช่าเลยก็ว่างหมดเลยครับ ต่อมาก็จัดการสมาชิกนะครับที่สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อจะเช่าชุดจองชุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาก็รายงานการเช่าตรวจสอบสลิปรับคืนชุด นะครับรายได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตั้งค่าธรรมเนียม นะครับเช่น ค่ามัดจำชุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ล่าช้าต่อวันเท่าไหร่นะครับมาตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นรายได้ครับก็สามารถเลือกได้ครับวันเดือนปี นะครับ โอเคต่อมาเรามาให้สมาชิกเข้ามาจองชุดนะก็เข้ามาที่หน้าแรกครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบเลยเห็นไหมก็มีชุดมาเพิ่มเห็นไหมครับ ชุดไทยตะวันตกสวยงามเลยเห็นไหมครับ ต่อมาก็เข้าสู่ระบบนะครับก็เข้าสู่ระบบไม่ได้ก็ยังไม่มี user นะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามาก่อน สมมติว่าชื่อนี้คนไทยใจดีครับเบอร์โทรศัพท์นี้ชื่อผู้ใช้งานครับ username นะครับแล้วก็ใส่ password เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกครับ โอเคพอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ระบบเข้ามาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ มีชื่อข้างบนครับ ชื่อเราเองนะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์ครับ เข้ามาโปรไฟล์ก็จะเห็น ว่าจะไม่มีประวัติการจองของเรานะครับ แล้วก็มีออกจากระบบ เราก็กลับไปที่หน้าหลัก นะครับ ตอนนี้ก็มีปุ่มออกจากระบบ log out นะครับ คราวนี้เราก็กดเข้ามาเช่าได้แหละนะครับ สมมติว่าจะเช่าชุดไทยประยุกต์ตะวันตกนี่แหละ ที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาครับว่าเราจะต้องการ วันไหนครับ เช่น 21 21นะครับ ก็คือจองตั้งแต่ 21นะครับ แล้วก็ วันที่เราจองเนี่ยเลือกได้ครับสมมติว่าเราเลือก 21ใช่ไหมครับ เราลองจองแค่เช่าแค่วันเดียว ต้องเอามาคืน 22 เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเลย ถ้าเราเอา 3 วันก็จะขึ้น 24 ก็คือมันจะปรับให้อัตโนมัติ แล้วก็จะมีค่าปรับ ขึ้นมาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมปรับหน้าเว็บไซต์ให้ ใหญ่ขึ้นนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ สมมติว่าจอง 3 วันเลย นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ จองชุดก็คือ ค่ามัดจำชุดก็คือ 500นะครับ ก็จะเป็น 5,500 นะครับ ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องโอนไปที่ 5,500 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีนะครับ แล้วก็อัปโหลดสลิปเข้าไป โอเค ตอนนี้ผมอัปโหลดสลิปไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดยืนยันการจอง แล้วก็ชำระเงิน ก็มันก็ไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเนี่ยไปที่โปรไฟล์ของเราครับ เห็นไหมครับว่าตรงโปรไฟล์ของเราเนี่ยรายละเอียดก็คือรอตรวจสอบชำระเงิน ครับ ตอนนี้เรากลับมาหน้าแอดมินนะครับ หน้าแอดมินนะครับ หน้าแอดมินก็ไปที่ รายงานการเช่าจองครับ ก็จะมีรายงานขึ้นมาว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาจองนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบสลิป เห็นไหมอ๋อตรวจสอบสลิปแล้ว นี่ไง ถูกต้องโอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้วคือ 5,500 นะครับ เราก็กดอนุมัติ กดยืนยันครับ โอเค ก็ยืนยันการจองชุดนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย มาที่รายงานการจองครับ ก็ มัดจำอะไรจองไว้หมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถึงวันที่มารับนะครับ ก็คือรับวันที่ 21 นะครับ หรืออาจจะมารับก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะติดต่อคุยกันนะครับ อันนี้มันเป็นระบบนะครับ พอวันที่ 20 หรือวันที่ 21 เนี่ยมารับชุดนะครับ เราก็กดปุ่มส่งมอบชุดนะครับ กดยืนยันส่งมอบชุดโอเคตอนนี้คนรับชุดเนี่ยรับชุดไปแล้ว นะครับ ก็กลับมาที่หน้า user ครับ ตรงสถานะตรงนี้ของหน้า user ก็ต้องเปลี่ยนไปครับก็คือเป็นอะไรครับกำลังเช่ารับชุดมาแล้ว นะครับ คราวนี้เรากลับไปที่หน้าแรก index นะครับก็คือ ยอดสต็อกเนี่ยมันก็ต้องบอกเลยครับว่าสินค้าหมด ถูกไหมครับก็เพราะว่าสินค้ามีแค่ตัวเดียวถูกไหมครับถูกเช่าไปแล้วมันก็ต้องหมด นะครับ คราวนี้เราเช่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรหมดแล้วเราจะคืนนะครับ แอดมินก็เข้ามาในที่ระบบนะครับเห็นมันก็จะมีขึ้นว่าแจ้งคืนชุดนะครับ จะกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะมากลับมากดที่ตรงนี้ก็ได้ครับรับคืนชุดมันก็คือมันจะวิ่งมาที่เมนูนี้แหละ นะครับกดไปที่แจ้งคืนชุดก็ได้ จะวิ่งมาที่หน้านี้เห็นไหม ก็คือลูกค้ามาจำไว้500ถูกไหมครับก็คือเราก็ต้องคืนเงินลูกค้าไป500บาท นะครับสมมติว่าลูกค้ามาเอาคืนเอาชุดมาคืนแล้วนะครับ ก็กดรับชุดคืนครับ หมายเหตุก็คืออาจจะเขียนว่าโอเค ไม่มีอะไรนะครับก็กดรับชุดคืน โอเคครับก็คืนชุดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราไปดูที่หน้าแรกกันหน่อยดีนะครับว่าสต็อกเนี่ยกลับขึ้นมาหรือยังนะตอนนี้สินค้าในหน้าแรกมันหมดถูกไหมครับแต่ตอนนี้เราลองกด refresh หน้านะครับ โอเคเห็นไหมสต็อกกลับขึ้นมาแล้วครับมี1ชุดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ลูกค้าเอามาคืนแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ไปที่หน้าแอดมิน กันต่อ ในหน้าแดชบอร์ดเห็นไหมครับก็จะขึ้นรายได้ขึ้นมาครับก็คือมีรายได้ 5,500 ครับก็คือเป็นรายได้ค่าเช่ารวมบวกมัดจำด้วยครับ เราก็ไปหักมัดจำออก500นะครับ โอเคคราวนี้เราก็มาที่ตัว รายงานรายได้ครับ เห็นไหมครับรายงานรายได้ก็จะขึ้นมาครับแยก วันเดือนปีกรองข้อมูลได้ครับเห็นไหมจะขึ้น5,000ค่าปรับไม่ได้มีนะครับ รวมสรุปแล้วก็จะได้5,000นะครับ ค่าปรับไม่มีนะ